สวัสดีครับ เกาะแข้งเกาะขาแต่เช้าเลยครับวันนี้ พ่อไม่อยู่พ่อออกไปซื้อของครับ วันนี้อยู่กับแม่ เช้านี้อยู่กับแม่ครับ พี่ต้มเล้งเกาะแข้งเกาะขาอีกแล้ว อันนั้นสาวสวยของเรา ถุงถุง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มีตังกำลังหาที่ขึ้นแล้วค่ะ เอาเหยียบหัวต้มเล้งแล้ว เอา โอ้ มีตังไม่ทำอย่างเงี้ยลูก ฮะ ทำไมทำอย่างเงี้ยลูก ฮะ เล้งมันนอนอยู่ เหยียบมันขึ้นมาเลยเหรอลูก โอ้โห แสบจริง ฮะ เอาอันนี้ก็มาฟ้องใช่ไหม โอ้ตังเหยียบหนูมาใช่ไหม มาฟ้องแม่เลย โอ้ หนูซบขาแม่อยู่ดีๆ ตังมันเหยียบหนูเหรอลูก โอ้ย น่าสงสารจังเลย ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อไปตลาดมา พ่อมีหนมมาให้ปลอบใจ เนาะ ชู้ๆนะ